อ่ะเอามา
ขอบคุณครับด้านหน้านิดนึงแต่หน้าด้านเยอะไปแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะด้านหน้าดีกว่าอย่าหน้าด้านเลยนะคะเนี่ยนะถ้ายังไม่แต่งงานนะอยากได้เป็นแฟนเลยล่ะ
โอเคโอเคครับ เออ เออไวเตอร์ก็เพิ่งมานะ
เดี๋ยวถามสักนิดนึงว่าเพลงนี้ดังมากๆเลยกระแสดีดีอันดับหนึ่งทุกคลื่นวิทยุไปไหนมาไหนมีแต่คนขอเพลงนี้มันคงเป็นความรัก
เฮ้ย นะ เหรอ ตอนนี้ทุกคนก็ฟังแต่รุ่นด้วยช่วยกันหมดเลยนะครับไม่มีใครฟังวิทยุปกติเลย
ทุกคนฟัง
โอเค
ทีนี้จะถามว่าตอนที่ Stamp แต่งเพลงนี้ค่ะมันคงความรักคิดอะไรอยู่ตอนนั้นทำไมมันถึงออกมาเป็นเพลงนี้ได้
ครับ ก็คิดอย่างเดียวว่าคิดให้พี่คิงชอบนะครับ แล้วก็ไม่รู้เขาชอบหรือยังนะครับแล้วก็ ก็ตอนนั้นพี่คิงบรีฟให้ผมแต่งเพลงเป็นตัวแทนของน้องเคนภูมิภูมินะครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ คือเดี๋ยวเดี๋ยวคือตอนแต่งเนี่ย
keyword keyword
สแตมสแตมคิดว่าเออ
เคนภูมิภูมิ
ตัวเองเป็นเคนภูมิภูมิ
ไม่ได้คิดตัวเองเคนภูมิภูมิแต่คิดว่าถ้าน้องเคนภูมิภูมิจะต้องมีเพลงสักเพลงต้องเป็นเพลงนี้อะไรอย่างนี้ครับก็น้องเคนภูมิภูมินี่เป็นน้องที่น่ารัก
อ๋อ ค่ะ
หล่อหล่อ
หล่อ อะไรพูดถึงเคนแค่นี้กรี๊ดเลย
แต่ว่า แล้วก็คือความรักของน้องเขาในเรื่องเนี่ยจะเป็นรักที่บริสุทธิ์ยังไม่มีเรื่องของเหตุผลทางด้านโน้นนี้เวลาเขารักใครก็ใช้ใช้ใจใช้ความรู้สึกก็เลย
ค่ะ ใจล้วนๆค่ะ
อะไรเวลาที่มีคนถามว่าทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมทำแบบนี้ก็จะไม่มีคำตอบอื่นนอกจากมันคงเป็นความรัก
อืม อ๋อ
เออ
เมื่อกี้ดูอยู่ว่าแต่ละคนนะตอนที่ Stamp ร้องอะผู้หญิงข้างหน้า อย่างนี้เลย
เมื่อไหร่เคนจะมานะ เออ
อันนี้เดี๋ยวให้ Stamp ฝากถึงผู้หญิงที่กำลังมีความรักอยู่ตอนนี้แล้วก็หลายๆคนเชื่อว่าอยากจะให้ผู้ชายหรือว่าหนุ่มๆตัวเองเนี่ยร้องเพลงนี้ให้กำลังใจคนที่กำลังหาความรักกันอยู่
ครับ ครับ อืม อ๋อเหรอ ก็ความรักมันมีอยู่แล้วล่ะถ้าเรายังอดทนรอมันแล้วก็ยังตามหามันยังไงก็ต้องเจอนะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะหาความรักที่เหมาะกับเราเท่านั้นเองนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความโชคดีกับความรักและก็ขอให้เมื่อได้เจอสิ่งใดสิ่งนั้นขอให้มันคงเป็นความรักครับ
ค่ะ ค่ะ แล้ว Stamp เจอหรือยังคะสาวๆข้างหน้าอยากรู้มาก
วันนี้แฟนมาด้วยต้องบอกว่าเจอครับ
แล้วตรงนี้แล้วสมมติว่าวันที่แฟนไม่มา
ก็บอกว่าก็จะเปลี่ยนเรื่องไปนะครับเผื่อมีคนถ่ายคลิปลง YouTube แล้วแฟนไปเปิดเจอนะครับ
อ๋อ โอเค อาวันนี้ขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือให้กับ
ขอบคุณครับ
Stamp ค่ะ มันคงเป็นความรักนะคะ ซึ่งเหลือเกินเพลงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังมีอีกหนึ่งวงนะคะแล้วก็เป็นวงที่